พี่ตู่มาช่วยดูพวกนางเหล่านี้ ช่วยเพลาเพลาลงนิดหนึ่ง จัดระเบียบในร่องนมก็คงดี พวกนางจัดเต็มมาทุกที ผมมีความหื่นเหลือเกินจะทานทน และหกโมงเย็นวันพรุ่งนี้ ช่วงคืนความสุข สั้นลง จะขอบคุณ
ส่งเสียงดังๆพี่น้องพี่น้อง